วาเลนไทน์นี้ก็ขอให้หลายๆคู่รักกันตลอดไปนะคะ หรือว่าถ้าใครยังโสดก็ไม่เป็นไรซื้อสองตัวไว้กอดเองได้เลย หืม โห สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับ Baby Three คอวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่กำลังหาของขวัญวาเลนไทน์ให้กับหวานใจนะคะ ขอแนะนำเป็นสองตัวนี้ได้เลย หรือว่าจะเป็นน้องตัวข้างหลังก็ได้เพราะน้องก็น่ารักเหมือนกัน แต่วันนี้ขอเสนอเป็นสองตัวนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่ชอบน้องกระตุยนั่นเอง คอนี้นะคะ ราคาน้องก็จับต้องได้ แล้วก็ได้กระต่ายเลย ไม่ต้องไปหากระต่าย อีกที แต่จะลุ้นตาลุ้นเหม่งอีกทีนึง อันเนี้ยไม่แน่ใจว่าน้องจะมาแบบหน้ากล่องเลยหรือเปล่า หรือต้องลุ้นตาลุ้นเหม่ง เดี๋ยวไปดูกันตอนเปิดนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้หวานใจเราแนะนำเป็นบล็อกนี้เลย หรือว่าสำหรับผู้หญิงที่อยากซื้อแบบคู่กัน ของขวัญวาเลนไทน์อะไรให้แฟนดีนะ ก็เป็นตัวนี้เก็บไว้ในคอลเลกชันของคุณก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ น้องกระต่ายน่ารักมาก ดูแค่หน้ากล่องก็ยังรู้สึกว่าน้องน่ารักแล้วเลยค่ะ และ น้องหมีก็มาคู่กับน้องกระต่ายตั้งไว้คู่กัน ก็สำหรับวาเลนไทน์นี้ก็ขอให้หลายๆคู่รักกันตลอดไปนะคะ หรือว่าถ้าใครยังโสดก็ไม่เป็นไรซื้อสองตัวไว้กอดเองได้เลย คอนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตาน้องจะมาแบบเป็นเหมือนหน้ากล่องหรือเปล่า หรือเราต้องลุ้นเหม่งลุ้นตาอีกทีนึง เพราะปกติถ้าจุ่มก็ต้องลุ้นเหม่งลุ้นตา แต่นี้เป็นการระบุตัวเลย หายใจไม่ทันค่ะ อยากเห็นกันหรือยังคะ คงอยากเห็นแล้วแหละ ถ้าไม่อยากเห็นก็คงไม่กดเข้ามาดูอะเนาะ ไปค่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันตอนแกะน้องกันเลยนะ มาค่ะ เรามาเริ่มเปิดกันเลยนะคะ โดยเราจะเปิดน้องหมีก่อนนะ ว่าเราจะได้เป็นยังไง มาค่ะ เรามาดูตัวน้องกันว่าข้างในน้องจะเป็นตัวยังไง เปิดเลยนะคะ น้องมีตาแบบหน้ากล่องจริงๆด้วยทุกคน แต่เหม่งไม่ใช่นะ เป็นเหม่งเหลือง สำหรับน้องหมี
Hi.
ตาจะเป็นแบบหน้ากล่องเหม่งเหลืองนะคะ นี่ตาสามร้อยหกสิบ ตากลิ้ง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  และแก้มจะเป็นเลิฟ แล้วก็มีหัวใจอยู่ตรงนี้ด้วย น่ารักมากเลย แล้วชุดน้อง ชุดน้องจะมี น้องหมีจะใส่เป็นเสื้อ เสื้อกางเกง เป็น อุ้ย มีกล่องจดหมายแห่งความรักเหรอ อุ้ย ดึงออกไม่ได้ นี่ อ๋อ ดัดได้ ปึ๊บ นี่ เสื้อก็จะเป็นแบบนี้ กางแขนได้ด้วย เดี๋ยวพี่หมีไปยืนรอรับน้องกระต่ายกันนะคะ มาค่ะ เราจะมาเปิดน้องกระต่ายกันแล้วนะ หืม กลิ่นน้องกระต่ายหอมมากเลยค่ะ มา มาดูไปพร้อมกันเลยค่ะว่าตัวน้องจะเป็นยังไง
Hello.
ว้าว เฮ้ย ทุกคนเอาดี ทำดีทำถึง ขอจัดระเบียบสักครู่นะคะ มาค่ะ น้องกระต่ายพร้อมโชว์หน้าแล้วนะคะ ชื่อ นี่ น้องจะแบบ อืม และแต่ตา แต่ตาเป็นรูปหัวใจอยู่ข้างใน น่ารักมากเลยค่ะ แก้มก็เป็นรูปหัวใจนะ พอยืนคู่กับน้องหมีแล้ว น้องสองตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ หูฟูอู้ฟูมาก มีความชุดคู่ชุดใจ หมั่นไส้เวอร์ น่ารักมากเลยค่ะ และกลิ่นหอมมาก นี่ คู่กันในวันวาเลนไทน์ มองตากันสิ <laughs> ระหว่างน้องหมีกับน้องกระต่ายใครชอบตัวไหนบ้างคะ แต่แก้มน้องหมีน่ารักมากๆเลยค่ะ เราชอบแก้มน้องหมีนะ แล้วเราก็ชอบตาน้องกระตุย หู ทุกคน พอเปลี่ยนหน้าน้องหมีแล้วหน้าน้องหมีน่ารักมาก ดูสิคะ นี่สำหรับน้องกระต่าย น้องจะมีความเป็นหน้ากระต่ายอยู่ตรงนี้ด้วยนะ น่ารักมาก ใบหูใหญ่มากทุกคน นี่ ใหญ่เท่าเราเลยปะ สำหรับกระต่ายกับหมีใครชอบตัวไหนกันบ้างคะ แต่ถ้าเปิด หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ อีกอยากได้น้องหมีจังเลย เรียกน้องหมีมาหน่อยได้ไหมคะน้องกระต่าย น้องหมีกับน้องกระต่ายจะได้มายืนคู่กันแบบทั้ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ พันเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.